มีคนสวนนะเนาะ
คุณอะไรครับ
เออนี่นะให้เพิ่นปล่อยเพิ่นดูแลให้เท่านี้ล่ะนี่คนสวนเนี่ยยืนอยู่หั่นน่ะ
โอ้ นั่นคนสวนนะ พ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ชิดวันเนี้ยเราอะเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองว่าเราอยู่สีเดียวกัน
อ้าว
โอ้น่าจะอยู่คนละสีเนาะได้เตะตัดขากันคัก
พี่ชิดสีแดงป่ะ เบียร์สีเขียว
เออเสได้เตะตัดขากันไหมเดี๋ยวเบียร์
เออ
ฮะเจ้ากล้าเตะ
โอ้อยู่สีเดียวกันนี่โอ้ย
กล้าเตะกัดขาหนูเลยบอกฮะ
มา
เจ้ากล้าบอกพี่ชิด
โอ้ย
ไหน
อ๋อ
เร่งแต่งนานเร่งแต่งนาน
หนูได้ข่าวว่า อะไรนิดอะไรหน่อยเดี๋ยวนี้เจ้าน้ำตาเด้พี่ชิดเนี่ย
ฮะใส่หาเบาหาบา
เฮ้ยเมื่อค่ะเมื่อวานเห็นว่าน้ำลายยืดอยู่ที่ปั๊มยายลอง
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาเบีย
อยากนอนมั้
โอ้มคืนเบียร์ไปเข้ามาครับแม่
นอนบอก
โอ้ยแม่กระทาโลกเพลงนี่ล่ะ
เออ
บอก
เห็นบาเบียซ้อมที่นู่นแล้วนี่
เนี่ยเหรอ
ครับ
โอ้ย
ถ้าไม่เข้ารอบมันจะตื่นสายกันเบิดได้
<laughs> แม่นอยู่แล้วเก็บแห้งไว้แม่
เออจังนี้
แม่ใครไอ้ยังนะครับ
ฮะ
ใครอันนี้
ไข่ต้มให้เขาไปนำค่ะ
อ๋อโอ้ยหลายวันนี่มันบ่นี่บักหลายเลยไหม
ซื้อตัวมาเท่าไหร่
อืม เอาใส่ว่าพ่อสีแดงป่ะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งจบคลิป
โอ้
ฝากช่องชัด channel ด้วยนะคะเอาไปแล้วโอ้ย มันไม่มีโอกาสให้ทำอะไรเลยเนาะพี่ชิดเนี่ยเนาะโอ้ยแม่มาที่เธอแม่จะใส่ชุดนี้บอก
อ๋อ เดี๋ยวแม่สีเขียว
ไม่แล้ว อันนี้ใส่เมื่อคืนนี้
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย
สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชิด พี่ชิดหันไปดูแม่ดิใส่ชุดนี้
นี่ นี่ไปเอาคอมมา
โอ้ยฉันเห็นแล้ว
เมื่อคืน เมื่อคืนจะเหลือไหมพี่ชิด
บ่เหลือแล้ว
อ้าวใส่ชุดนี้แล้วทำไมต้องหมายความว่าไม่เหลือ
คนคนดูแลสวนจะไม่เอาให้กันบ่
อืม โอ้แสดงว่าท่านนี่แดดมา
ก็ละกระท่อม
ติดมากกันสิบ่ได้
คือมันไฟต้องเอาเขาห่มมาเนี่ย
หากันบ่เนาะ
เอ
หืม
อเนาะ
แสดงมุ้งนี่แดดมาแม่
อะไรครับ
มุ้งนี่แดดมาครับต้นประมาณช่วง
เดี๋ยวเราเขาขยับได้
ดูพี่เขียวใส่ข้างล่าง
เนาะไปเอาเขาห่มกันเลยครับ
พี่ชิดโดนใส่ข้างล่างไหมอะ
ยังยัง
ยังยังยังเฮ้ยอ๋อ ดอกไม้มาประดับพอ
เวเวทีอันนี้เวที
พ่อ พ่อถ้าเสร็จแล้วหนูเอากอเอาดงนี้กลับบ้านเด้อเนี่ย มันเยอะเหลือเกินเนี่ย
ปูใช่พอก็แห้งๆเหรอ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวดูโอ้นี่บ่
เยอะกว่าบ้านเราอีก
สีแดงกับสีเขียวเนี่ยบ่มีธงด้วย
สีเขียวด้วยหนูแม่ทำอะไรบ้างเนี่ยแม่
สวัสดีค่ะพบกับช่องเราคุณโอ
ขึ้นคลิปอีกแล้ว
นี่เหรอคะก็ต้มไข่เสร็จแล้วค่ะนูนนูนไข่
อืม
แล้วทอดไก่ปะ
ทอดหรือจะให้คุณเพชรทอดบอก
เหรอ บอหนูทำแกงเขียวหวาน
นั่น
มาตามล่ามะเขือ แม่ซื้อขนมจีนมาแล้วบอกเท่าไหร่
ซื้อแล้วนั่นดิ
จักบาท
ได้น้องกินไหม
ก็ทำกับนัดว่าอะไรเบอร์สามสิบโอ้โห
พ่ออย่ามั่งเนาะ
ร้อย
นัดเป็นคนซื้อเองบอก
ฮะ
เพราะของลีอามันบอก
ของลีอา
เออมันแกเรามันเด้ง
เอามา
แม่ซื้อมาอยู่ฝรั่งก็สองสามหัว
เอา โอเค ได้ได้
เดี๋ยวค่อยซอยไว้ให้
อืมโอเค
อันจะออกไปง่ายวะนี่นะ
เดี๋ยวสิออกชอแล้วไอ้
บ่ง่ายดอกดูเนี่ยนะชิดเลยยังไม่แปดนาที
บ่ออกอะส้นออกไอ้ได้ค่ะ
ยังไม่ได้แปดนาทีเลยแล้วใครจอดที่จอดนี้
ออกไปใส
จะไปใส่ก็ไม่รู้
ออกคนละทางการร้องเพลงร้อง
อ่ะลองเพลง
อ่า
เพลง
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ
เออได้การละชิดเอาร้องสักเพลงแน่
ฮะโว้ยสิมาได้ง่ายๆแม่มันบ่มีค่าจ้างผู้ใดสิลอก
ไม่ยังจ้างดอกบาทหนึง
เออ
บาทหนึ่ง
ลงทุนห้าบาท
มันบ่ได้มันบ่ได้ลองเลย มันบ่ได้ลองง่ายๆได้แหมลองเพลงเอาสวัสดีครับผม
แม่รู้ไหม พ่อก็จ้างมาค่าตัวเป็นปอนด์
โอ้ข่อยข่อยกสิมายืนภาคฟุตบอลเนี่ยนะเอาครับผมสีแดงเตะไปสีเขียวเตะมามาทำไม
เออ เฮ็ดได้สิมองเห็นเห็นอยู่เนาะไอ้เนาะ
บอบอพี่ชิดต้องลงสนาม
เตะไหมเตะมาเตะเตะขากันล้มมันเลยวะ
กี่กี่ปอนด์กี่ปอนด์พ่อผู้ใหญ่จ้างมา
อืม
โอ้ยหลายปอนด์อยู่เมีย
ปะโท
โอ้
โอ้
ฟาร์มเฮาส์เรืออะไร
อันฟาร์มเฮา
แต่ว่าอันนี้สีแดงเบิดตัวนี้
ฮะ
โอ้อันนี้ก็สีแดง
เขาสีแดงได้ห้างสี
สีแดงเด้
ไม่สีเขียว
เขียว สอง
เออ
โอ
คนเขาสามคน้หลายกว่าห้างอีก
เราจะไม่มีปานีกันเนาะพี่ชิดเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้แสดงว่าสี แสดงว่าสีแดงนี่มีแต่ตัวเต็งๆเลยตัวนี้
เออ
ตัวเต็ง
เราเราจะไม่ปานี
อ๋อ
เฉพาะนัดอยู่ประตูโกก็เต็มแล้ว
กัน
เออ
เออ
เตะไม่เข้าหรอก
มีแต่ตัวเต็งๆเลยไหม
บอกเสียง เอาเสียงเข้าข่ม
เสียงอีกวะนี่เนี่ยโอ้โห
แล้วชิดเนาะเราเอาเสียงเข้าข่มเนาะ
เสียงอีก
เราเราใช้อะไรไม่ได้ เราเอาเสียงเข้าข่มเนาะชิดเนาะ
แล้วแล้วสนามวอลเลย์นี่ให้ใครตีเนี่ย
ฮะ
อ้าวก็แล้วแต่พวกคุณ แต่คุณแม่น่ะมีแล้ว
อ๋อ
ตายแล้ว แล้วทีมเฮาระบาด
สมเจ้าหาเอาเองโลด
เวสิลงมาเนี่ย
พี่ชิดเราแข่งชักกระเยอะกันดีกว่า
อ๋อ
พอจบ
ชิดหาแล้วนะนักวอลเล่น่ะไปจัดการเลย
อืม
จะผู้ใดแน่ทีม
อันเดียวพอบอกว่าอันคู่คนเล่าให้ลงแกบอกว่านาทีหนึ่งเปลี่ยนตัวนาทีหนึ่ง
เบียร์
โอ้
เปลี่ยนตัว
นาทีหนึ่งเป็นตัว
แม่นหันแล้วเสียเวลากับพ่อแห้งมูเจ้า
พี่ต้นอ้อก็สีแดง
นาทีหนึ่งเปลี่ยนตัว
พี่ต้นอ้อก็สีแดง
ต้นอ้อสีแดงฟ้า
อืม
เขาก็ตีเป็นเลขว่าเป็นไรไง
ม้วนกลับม้วน
โอ้ ตัวเต็งเบิดตัวเต็งเลย
เป็นอยู่บ่ซิดจะตีเป็นอยู่บ่
บัว
ไปเสิร์ฟบุญหาลูกวอลเล่ไปไปไปแม่อยากให้เบิ้งซิดเสิร์ฟบุญจะจะ
อืม
ไป
ทำ
มามาชิด
อืม
ใส่ลงมาเลยจะใส่
อันเด้
พุดพุด
นี่ครับ
พุด
เขาต้องล่องสนามก่อน
แต่ว่ายางมันแฮวน่ะได้ข่อยเบิ้งน่ะ
เอาเอาเอา
ใส่ลูกบอลเลย
นี่เด้นี่นี่นี่เอาฟุตบอลเอ็กแท่นก็ได้ซิดมันซ้ำเดียว
เด็กโกสาวเนี่ย เอาแม่ถือ หนูจะลองกับชิด
ไปไป
เอาเอาเอา
โอ้ยลูกคือมาสูบรถเล่นี่นะ
อย่าฟ้าปล่อยมันตกโปโลปงเปงแล้วมันเขาสูบแล้วมันหัว
ถูกแล้วมันหัว
อ๋ออ๋อมันหัวมา
มันหัวอันนั้นน่ะ
งานบอลนั่นนะ
จ้าอันเขาเขาซื้อมาแล้วละมามือนี้หัน
อืม
มันให้นัดไปไปรับฝั่งนู้นให้ชิดซ้อมฝั่งนู้นเสือบขามอยู่บอก
เอาปะทะกันแล้วครับเนี่ยคู่ปั๊บกัน
ลูกบอลเล่บอลเด้งจังหน่อย
เอาซบชิดเอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันอันนั้น มันบ่ตึง
มันบ่เตือน
เดี๋ยวดูนี่นะ
ไม่ตึง
โอ้ยสิมาเสิร์ฟลูก
โอ้บ่ได้บ่เจ็บมือเลย
เจ็บมือเลยครับ
เอออ๋อมันเละมันอันนั้น
ยัง
เสื้อก็น่าละามอยู่บอกไปห้ามเอาเอาเอาให้ให้ให้ดอกก่อนให้ให้ให้วอร์มดอก
อืม
โอ้ยข้ามเน็ตยังไม่ข้ามเลย
ขนาดนี้ก็ยังไปผูกเอานะคะนี่
เน็ตก็สูงแท้
อืม
โอ้ยมันต่ำนะนี่นะมันยังไม่ได้มาตรฐานได้
ใครตีเน็ตอะสูง มาดีๆ พี่ชิดเอาดีๆ
อ่าอ่าชิดดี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 
อย่ามาอับอายขายที่หน้าครับ
อืม
โอ้ยขามลงขย่านเด้ลูก
โอ้โอ้ได้อยู่ <coughs> ขนาดมันหัวได้นี่
มันหัว เดี๋ยวเจ็บมือ
อืม
ลูกมันไม่เด้งเนี่ย
เออลูกมันบ่เด้ง
เอานะเสิร์ฟเสิร์ฟ
สืบเป็นบ่เอ้ยนั่นน่ะ
เสิร์ฟครับ
พูนเสือข้างหลังพุ่น
อยู่ในเซนพุ่น
พูนข้างหลังข้างหลังพุ่น
เซนพุ่น
โอ๊ยหนูเตี้ย
โอ้ย
บ่ได้กินละ
เป็นโกเหรอเอ้ยไปเนี่ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเออโมแมน
โอ๊ยลูกมันไม่เด้ง
ดูมาเตาะมาแตะแท้บัด
นี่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 เบิ้งเบิ้งเขาเสือหน่อยเอ้ยเบิ้งนี่เขาจะทำแบบนี้ให้เสือข้างหลังเลย
โอ๊ยไม่ได้เล่น
นี่
โอ้
โอ๊ย
โอ้ยอืม
เอาเอาเอา
ลูกมันบ่เด้งลูกมันบ่เด้ง
อืม
ลูกมันบ่เด้ง
เอาสิมาเอามาจับดูแม่สิเสิร์ฟเบิ่งดูหา
มันเหลวมันเหลวแม่
อืมอืม
ลูกมันเหลว
จับเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่สิเสิร์ฟนี่
อืมอืม
อ้าว
ไม่ยังมาสองเครื่องเถอะเดี๋ยวนี้
ไม่เขาก็อยากเฮ็ดนั่นแหละ
โอ้
อืม
ปวดพวก
เบิ่งแม่เสิร์ฟเบิ่งหนูห้ามอยู่บ่
เออ
เอ้ยแต่แม่เล่นไม่ได้เป็นเห็นอยู่ว่าเนี่ย
โอ้ยคือเหี่ยวใช่วะ
เอา
มันเหี่ยว
เหี่ยวเหี่ยงนี่
เหี่ยววันนี้สมันก็เจ็บนั่นแหละ
มันเหี่ยวมันชิดแหละ
นี่นี่นี่เสือนี้
โอ๊ย มันไม่ข้ามแม่
โอ้
มัน มันไม่เด้ง
มันเหี่ยว
มันบ่เด้ง
มันเหี่ยว
อันนั้นนั่น
มันเหี่ยว
มันเหี่ยว
ต้องสูบลมกัน
นะ
มันเหี่ยวคือพี่นัทนั่นล่ะ
เอาจนแขนหักก็บ่ไป
ฮะ เหี่ยวชิดแหละ
อืม
โอ้ยเหนื่อย ไปไปเก็บแรง
โอ้ย
ไปไป
ไว้เถอะ
ขัดแขน
ไปเฮา
ครับแค่
ฮะฮะ
ไปอาบน้ำดีกว่า
เก็บแรงไว้เถอะ เหี่ยวมันชิดแหละ
เหี่ยวกระโดดเฮ้ยชิดแข็งแรงนั่งจังขาม
ฮะเหี่ยว เหี่ยวกระดอเหี่ยวกระเดีย
โอ้ยเหนื่อย
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวแกงจะไหม้หม้อ
เออนี่
อืม
อันนี้
อันนี้
คิด
นะข้ามกว่า
อันนี้อันอันนี้ยุอันนี้ยุ
ว่าวันนี้ พี่ชิด
ได้ชิดได้ได้อันนี้นะ
ได้ป่ะ
พี่ชิด
ไป
เดี๋ยวหนูจะบอกอะไรพี่ชิดให้หนูทำอะไรพี่ชิดกินรู้ไหมเนี่ย
ทำอะไร
ทำตีน
เอาไปเลยครับนะ
นัดไปรับเลย
เอาเอาเอา
เอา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 
โอ้ยมันจะไหวอะปะเนี่ย เอาชิดเร็ว
เอาเอาลองเบิ่งเด้อเอา
มา มา โอ้ย
อันนี้
ข้ามก็บอกข้าม
อันนี้เบาๆเด้เบาๆเด้นี่
ข้ามว่าไปชิด
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เบาปะครับ
ก็ข้ามก็ข้าม
มันหนักมันคือบอลเล่
ลูกวอลเลย์มันหนักแต่ว่ามันมันเด้งกว่าอันลูกวอลเลย์อยู่
ตียังไงว่าลืมไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้เล่นนาน
เอาเอา
เอามาเดาะก็ได้มา
ใช่ไหม
เตะเลยนะ
เดาะพี่มาเดาะ
เดี๋ยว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 
เออเออเออ
โอ๊ย
เออเอาทุกคนนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้
เขาเรียกอันนี้ under
เออมาเด้อมาหานัดพี่แม่
ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ